สุเทพจี้รัฐบาลชงครม.ประกันรายได้ข้าว ชี้ต้องทำตามสัญญาขณะที่พืชตัวอื่นลอยตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่อง Puija ทุกท่าน ก็มาพบกับ Puija อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Puija ก็มาพร้อมกับข่าวสารของพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะสำหรับโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรห้าตัวนะคะซึ่งก็ถือว่าประกันรายได้ข้าวนะคะล่าช้ากว่าตัวอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสาร Puija ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่อง Puija ด้วยค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานสัมมนาประกันรายได้เกษตรกรปีที่สอง ในสินค้าเกษตร ห้า ตัว คือข้าวมันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปาล์มน้ำมันและยางพารา พ่วงกับมาตรการเชิงรุกสำหรับผลไม้ สุกรไข่ไก่ประมงและปศุสัตว์ ซึ่งมีเกษตรกรทั่วประเทศเข้าร่วม สี่พัน คน ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ พร้อมกับประกาศว่านโยบายประกันรายได้เกษตรกรซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์และนโยบายของรัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปตราบที่ยังมีรัฐบาลชุดนี้ซึ่งทางด้านนายสุเทพคงมากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค.ก็ได้เปิดเผยว่าอยากให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.รีบเห็นชอบโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือกห้าชนิดได้แก่ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันไม่เกินครัวเรือนละ สิบสี่ ตัน สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตัน สาม ข้าวเปลือกเจ้าราคาตันละ หนึ่งหมื่น บาทไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ตัน สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบห้า ตัน และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตัน เป้าหมายเกษตรกร สี่จุดห้า ล้านครัวเรือนวงเงินกว่า สองจุดสอง หมื่นล้านบาท พร้อมกับโครงการคู่ขนานได้แก่โครงการคู่ขนานช่วยเหลือเกษตรกร ได้เห็นชอบไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาดังนี้ อาทิโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี จำนำยุ้งฉาง สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก สี่ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จะต้องเข้าที่ประชุมครม.ให้เร็วที่สุด ในเมื่อรัฐบาลเกรงว่าข้าวจะราคาต่ำ ตอนนี้ธกส.ก็พร้อมแล้ว ซึ่งมตินปข.ได้เห็นชอบตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายสุเทพยังกล่าวอีกว่าเรื่องการเมืองเรื่องอย่างอื่นก็ว่ากันไป แต่เรื่องปากท้องของชาวนาจะต้องทำให้เร็วที่สุด ถ้าประกาศในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ จะต้องประกาศพร้อมกับโครงการคู่ขนานมาเลย วันนี้เริ่มเห็นสัญญาณราคาข้าวไม่ดี จะต้องรีบนำข้าวชาวนาเข้าโครงการยุ้งฉางให้เร็วที่สุด ไม่ให้ทะลักออกสู่ตลาดเพื่อที่จะพยุงราคาแล้วผมจะดูว่าโรงสีอีสานจะกดราคาข้าวชาวนาอย่างไร เพราะราคาตลาดข้าวเปลือกหอมมะลิจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน จะส่งให้ราคาข้าวสารปรับขึ้นไปที่ สองจุดแปด หมื่นบาทถึง สามหมื่น บาทต่อตัน แต่ถ้าข้าวเปลือกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวสารจะอยู่ที่ สองจุดห้า หมื่นบาทต่อตัน ถึงจะวินวินไม่ใช่ราคาข้าวเปลือกถูกแต่ข้าวสารแพง เป็นการเอาเปรียบทั้งชาวนาและผู้บริโภคไม่ยุติธรรม และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวค่ะ ที่ผู้จ๋าได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านนะคะ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ปุ้ยจ๋าก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ